หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 10 มิถุนายน 2564 วันนี้เซ็ตบวกถึง 13.39 ครับ มีเจ้าพร้อมไปต่อ ตัวที่ 1 CHG ครับ CHG หุ้นโรงพยาบาลนะครับ ราคา 3 บาท 70 สตางค์แนวรับ 3 บาท 64 สตางค์แนวต้าน 3 บาท 78 สตางค์วันนี้ CHG บวกถึง 26 สตางค์หุ้นโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลจุฬารัตน์ผลประกอบการมีกำไร เป็นหุ้นขาขึ้น ตัวที่ 2 Inset ราคา 3 บาท 88 สตางค์แนวรับ 3 บาท 82 สตางค์แนวต้าน 3 บาท 94 สตางค์วันนี้ Inset บวกถึง 8 สตางค์ Inset เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ ภาพรวมมีกำไรไซด์เวย์ตัวต่อไป TTB ให้ดูตรงนี้ด้วย ฟันโฟขาขึ้นนะ TTB ราคา 1 บาท 17 สตางค์วันนี้บวก 1 สตางค์ TTB แนวรับ 1 บาท 16 สตางค์แนวต้าน 1 บาท 20 สตางค์ TTB เป็นหุ้นของธนาคาร 2 ธนาคารรวมตัวกันก็คือ TMB กับธนชาติครับภาพรวมซึมขึ้นผลประกอบการมีกำไร ตัวต่อไป CSET ราคา 3 บาท 44 สตางค์วันนี้ CSET บวกถึง 22 สตางค์เสี่ยงนะ แนวรับ 3 บาท 41 สตางค์แนวต้าน 3 บาท 58 สตางค์ CSET เป็นหุ้นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ภาพประกอบการผลประกอบการมีกำไร ภาพรวมเป็น sideway นะครับ เป็นผงกหัวขึ้น เป็นงูผงกหัวขึ้นนะ CSET ตัวต่อไป NWR ราคา 1 บาท 35 สตางค์วันนี้บวก 1 สตางค์ แนวรับ NWR 1บาท33สตางค์35 บาทนะ1บาท35นะราคา1บาท35แนวรับ1บาท33แนวต้าน1บาท41สตางค์ NWR เป็นหุ้นเกี่ยวกับก่อสร้างนะครับภาพรวมมีกำไร น่าเก็บ ต่อไป AKR ราคา1บาท12สตางค์วันนี้บวกถึง7สตางค์ แนวรับ1บาท9สตางค์แนวต้าน1บาท19สตางค์ AKR เป็นหุ้นเกี่ยวกับพลังงานสาธารณูปโภค ภาพรวมบริษัทมีกำไรครับ ไซเวย์ เป็นเหมือนงูผงกหัวขึ้นครับเหมือน CZ นะครับ ตัวต่อไป KCM วันนี้ตกนะสายช้อน KCM ราคา1บาท13สตางค์แนวรับ1บาท11สตางค์ แนวต้าน1บาท17สตางค์วันนี้ KCM บวก3สตางค์ KCM เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ไซเวย์ภาพรวมบริษัทมีกำไร ตัวต่อไป MJD ราคา2บาท8สตางค์ แนวรับ2บาท6สตางค์แนวต้าน2บาท18สตางค์แสดงว่าตกลงมา วันนี้บวก6สตางค์ครับ คนเข้าซื้อตรงนี้ ฝากดูตรงนี้ MJD เป็นหุ้นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง เป็นต้นเทรนนะครับแต่บริษัทขาดทุน ตัวต่อไป เจล GEL เจล ราคา45สตางค์ วันนี้บวก4สตางค์ เจลแนวรับ42สตางค์แนวต้าน53สตางค์ ตัวสุดท้าย เจลเป็นหุ้นก่อสร้างครับ ตัวสุดท้ายริชชี่ สายช้อน ริชชี่ราคา1บาท28สตางค์ แนวรับเนี่ยตกลงมาชนแนวรับที่1บาท28สตางค์ แนวต้าน1บาท35สตางค์ วันนี้ลบถึง7สตางค์ ริชชี่ครับ ต่อไปเป็นหุ้น Warrant หุ้น Warrant ตัวที่1 iTel Warrant 2ราคา1บาท34สตางค์ วันนี้บวกถึง12สตางค์ แนวรับ1บาท31สตางค์แนวต้าน1บาท39สตางค์ ตัวที่ 2 ครับพิโม Warrant 2พิโม Warrant 2ราคา1บาท66สตางค์วันนี้บวก2สตางค์ แนวรับ1บาท64สตางค์แนวต้าน1บาท72สตางค์ ตัวต่อไป มิ้น Warrant 6วันนี้มิ้นมาทั้งตระกูลนะครับ มิ้น Warrant 6ราคา68สตางค์ แนวรับ65สตางค์แนวต้าน70สตางค์วันนี้บวกถึง4สตางค์ ตัวต่อไป 7 Up Warrant 4ราคา64สตางค์ วันนี้บวก1สตางค์ แนวรับ62สตางค์แนวต้าน67สตางค์ ตัวต่อไป JCK Warrant 6ราคา35สตางค์ แนวรับ32สตางค์ แนวต้าน38สตางค์ ตัวต่อไป ลง หุ้นขาลง พิจารณานะ CGD Warrant 5ราคา28สตางค์วันนี้บวก1สตางค์ จะตีกลับหรือเปล่า แนวรับ25สตางค์แนวต้าน31สตางค์ ตัวสุดท้าย AEC Warrant 6ราคา1บาท72สตางค์สายช้อนนะ แนวรับ10แนวรับ1บาท60สตางค์ แนวต้าน1บาท75สตางค์วันนี้ AEC Warrant 6ตกถึง12สตางค์ หุ้นซิ่งดีฤทัยครับคัดเฉพาะหุ้นเด่นน่าเล่นราคาต่ำกว่า4บาท คัดเฉพาะหุ้นขาขึ้นนะครับวางล็อตสั้นๆเข้าเร็วออกเร็ว10นาทีแรกเพราะหลังจากนั้น ถ้าเราไปไล่เราจะเป็นชาวไร่และเราก็จะติดดอยนะครับจะกลายเป็นหลงกลตลาดขาดทุนอย่างเดียวครับโชคดีครับสวัสดีครับ